ไปวนเล่นอีกสักรอบนึง เบรกมือปลดหรือยังเนาะเบรกมือ ปลดหรือยังเบรกมือ
หมดแล้ว
ปลดแล้วก็ไปเรื่อยๆ ในขณะที่ท่านผู้ชมได้เห็น ภาพที่ขับอยู่นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ทุกคนจะต้องฝึก ให้เข้าใจนะครับ ฝึกคลัตช์เยอะๆฝึกให้เข้าใจคลัตช์นะครับ ถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ ถ้าหัดเองนะครับ ก็ดูว่าสถานที่มันปลอดภัยหรือเปล่านะครับผม ที่เราสอนอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านโคกกลาง หลักสูตรตอนนี้คือหลักสูตรสอบใบขับขี่นะครับ ก็คือท่าสุดท้ายในการถอยหลังเข้าจอด7เกียร์ เตรียมตัวนะครับ เดินหน้าเข้าไปจอดตรงที่เราเคยจอด เตรียมจะถอยหลังเข้าจอดนะ นู่นตรงกลวยนู่นบังคับรถไปทางซ้ายหากลวย เล็งให้ดีๆ ไม่งั้นจอดถ้าจอดห่างปุ๊บลำบากตัวเอง เล็งดีๆ ตั้งหน้าให้ตรง รถมันเอียงซ้ายหรือเปล่านะ กว่าจะคิดได้นะครับ เดินได้อีกไหม ขวาหมุนพวงมาลัยไปอีก เดินได้อีกนิดนึงอยู่ โอเค เอาตามทฤษฎีที่ได้เรียนรู้มาครับเอามาใช้งาน ถ้าด้านหลังตูดมันเหมือนจะกว้างๆหน่อยให้หมุนพวงมาลัยซ้ายไปครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องมากประมาณนั้นแหละเดี๋ยวตอนถอยมันจะออกมาดีเอง พอขยับรถปุ๊บถ้ารู้สึกว่ามันเอียงเราก็เตรียมคืนขวา ถอยเลยถอยช้าๆโอเคเบรกก่อนคืนพวงมาลัยที่เราใช้เมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้วก็ตรงๆมาเรื่อยๆมีความ ระยะห่างนะครับที่ปลอดภัยไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าใกล้เกินไปประมาณนี้กำลังดีนะครับ ถอยมาเรื่อยๆตามที่เราได้เรียนรู้ว่าครับลองทำเองดูนะ ใครที่ดูอยู่นะครับก็ ดูไปเพราะว่าถ้าพูดเฉยๆคงไม่เข้าใจนะครับ ต้องให้มาเรียนรู้นะครับผมถอยเองเข้าเองเลยนะครับ ไม่ต้องให้บอกแล้ว
เลี้ยวซ้ายต้องหมุนซ้ายใช่ไหม
เราจะเห็น3 เสาแล้วหยุด หยุด พวงมาลัยทำยังไง เหยียบคลัตช์ลึกๆเนี่ยหลอนอีกแล้วนี่มันจะหลอนไปถึงไหนกันเนาะนี่เนาะ